สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกนะคะ ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้แอดบีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการลงเลขนะ ถ้าใครเข้ามาใหม่ก็ให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆกันต่อไปนะ วันนี้แอดบีจะมาสอนสูตรหวยดาวโจนส์นะคะ ค่ำคืนนี้เลขที่เราบอกนี้จะมาไหมก็ดูกันนะคะ เสียงก็จะดังๆสักหน่อยนะรถอีแตก เราก็มาดูสูตรของเรานะคะว่าเราจะใช้สูตรไหนนะ และให้ทุกคนทำตามกันได้เลยนะ เราจะใช้ตัวย่อคือนบคือหน่วยบนสร ก็คือสิบล่างนะคะนบคือตัวนี้นะ ตัวนี้นะคือหน่วยบน ตัวนี้ก็คือสิบล่างนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือ บวกสามคงที่นะคะ เราจะใช้หน่วยหลักหน่วยนะคะ ก็คือ หลักหน่วยก็คือตัวนี้นะคะเราขอเปลี่ยนฟอนต์หน่อยนะคะ ก็คือตัวนี้หน่วย นะคะ หลักหน่วยตัวนี้ แล้วก็บวกสิบล่างก็คือตัวนี้ นะคะ แล้วให้บวกสามคงที่นะคะ ก็คือ ตัวนี้นะคะ บวกสามคงที่ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะว่า เลขของเราจะมา สูตรดีกว่าเรียกว่าเป็นสูตรดีกว่ามาหรือไม่ ที่ทำให้ดูก็อยากให้ทุกคนเอาไปลองทำดูนะคะ ศูนย์ บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะ ศูนย์บวกสามเท่ากับสามเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะคือ สาม ตัวนี้ นะคะ สามแล้วบวกไปอีกหนึ่งนะคะก็เป็นสี่ นะคะบวกสอง ก็คือให้บวกตัวนี้นะคะบวก บวกสิบบวกเอหน่วยบนบวกสิบล่างบวกสามคงที่ได้เท่าไหร่มาใส่ตรงนี้ก่อนนะคะแล้วค่อยบวกไปอีกหนึ่งนะ นะคะค่อยบวกไปอีกหนึ่งก็จะเป็นสามกับสี่ เลขที่เราได้ก็คือตัวนี้นะคะ คือสาม เลขที่เราได้นะคะ ตัวนี้นะคะสาม เราก็จะทำเหมือนเดิมนะคือเอา ห้านะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ แล้วทุกคนก็เขียนตามเลยนะ ห้า บวก สาม บวก สามนะคะเท่ากับ นะคะ เท่ากับสิบเอ็ดนะคะเราก็เอาหนึ่งเอาไว้ก่อนเลยหนึ่งตัว นะคะ แล้วเราก็มาบวกตัวนี้เพิ่มไปอีกนะคะ ก็จะเป็นสอง เราก็จะได้เด่นหนึ่งกับสองนะคะ เลขที่เราจะได้ก็คือสองกับหนึ่ง หนึ่งมาหลักร้อยนะคะหนึ่งมาหลักร้อย ก็ให้เราทำเหมือนเดิมก็คือเอา ห้า บวก สอง บวก สามคงที่ เท่ากับนะคะ เท่ากับสิบนะคะ ก็เราจะใส่ศูนย์ลงไป แล้วเอาศูนย์มาบวกกับตัวนี้นะคะบวกกับหนึ่ง นะคะตัวนี้นะตัวนี้ นะคะ เราก็จะได้หนึ่งกับศูนย์นะ เลขที่เราได้ก็จะได้ตัวนี้นะคะ เข้านะคะ ตัวนี้ก็เข้า นะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิม เลยก็เอา นบคือหน่วยบนก็เอาหนึ่งมา บวก สิบล่างก็คือเจ็ด บวกสามคงที่นะคะ เจ็ดบวกสามเท่ากับแปด เจ็ดบวกหนึ่งเจ็ดบวกหนึ่งบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดเรามาใส่ไว้เลยคือหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งนะ เอาหนึ่งก็ให้บวกไปอีก ก็จะเป็นสอง เลขที่เราได้นะคะก็คือ ตัวนี้นะคะคือสอง เราจะเห็นได้ชัดเลยนะก็ฝั่งไหนคือเลขไหนนะ เราก็จะฟันได้นะคะคือตัวนั้น เราก็มาทำเหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนเดิมเลย คือ สอง บวก เจ็ด บวก สาม สองบวกเจ็ดบวกสาม เท่ากับสิบสอง เราก็จะเอาสองมาใส่ไว้ก่อนเลย บวกหนึ่งคงที่นะคะนับไปอีกหนึ่งแต้มก็จะเป็นสาม เลขที่เราได้ก็คือสามนะคะตัวนี้ กับตัวนี้นะคะ แล้วก็มาเลยนะคะทำเหมือนเดิม เด่นของเราก็จะเอา ห้า บวก สาม บวก สาม เท่ากับนะคะห้าบวกสามบวกสาม จะได้สิบเอ็ดเราจะเป็นสีแดงแล้วนะคะตอนนี้เราจะเปลี่ยนฟอนต์เป็นสีแดง เด่นคืนนี้นะคะจะได้สิบเอ็ดนะ สิบเอ็ดบวกหนึ่ง ก็จะได้สิบสองนะคะหนึ่งกับสอง คืนนี้ของเราได้หนึ่งกับสอง เดี๋ยวแอดบีจะสอนตัววินนะ เอาแบบคลาสสิกนะคะตอนนี้คลาสสิกมากเลยนะให้นับต่อไปเลย ให้นับต่อไปเลยนะคะก็คือหนึ่งสองใช่ไหม สาม สี่ ห้า หก นับไปอีกสี่แต้มนะคะ เราก็จะได้ตัววินนะวิน วินตัวนี้นะคะวิน เด่นคืนนี้ให้ทุกคนเอามามัดนะคะ มัด ไว้กันให้หมดเด่น แอดบีจะฟันให้นะคะก็คือ สองนะคะ เด่นคืนนี้คือสอง คือตัวนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนไปลองทำดูนะคะว่า จะได้หรือจะมาอย่างที่แอดบีบอกไว้ไหมนะคะสูตรยังจะเดินดีอยู่ไหม เดี๋ยวรอบหน้าจะมาสอนวิ่งตัวเดียวนะคะสูตรวิ่งตัวเดียว ให้เอาไปลองทำกันดูนะ ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะสวัสดีค่ะ อย่าลืมเอาไปลองทำดูนะ